ทริปทำบุญไหว้พระรอบนี้เป็นการ test กล้องของนุชเองด้วยค่ะ ซึ่งกล้องที่นุชใช้ทริปนี้คือ Panasonic Lumix G100D ค่ะ
ชิดสุด มันไม่เหมือนกล้อง GoPro นะที่แบบว่า
เรียนวายเหรอ
มันใช่มันจะเลนวายอันนี้ก็คือแบบมุมมันจะ specific เลย ประมาณนี้ แต่ว่ารู้สึกว่าความละเอียดมันจะเยอะกว่า แล้วก็ผิวมันจะเนียนกว่า วันนี้ให้เมย์เป็นคนละช็อตนะคะ
นุชชอบความละเอียดคมชัด แล้วก็ให้ feel เหมือนกับเรากำลังดูภาพยนตร์เล่าเรื่องค่ะ
จะดูแลเธอให้ดีฉันขอสัญญา
ไปไหน
คุณที่เธอถึงแยกปากชมแล้วเย่ ที่สุด
ไปไหนบ้าง มัดผม
ที่เธอทำ ทุกคำที่พูดกัน ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
ปักชมค่ะ
เย้เรากำลังจะไปที่ไหนคะ
จะไปที่เลย
<laughs> ตอนนี้ก็เลย <laughs> ถึงเลยแล้ว
เออ ไปที่ไหนอ่ะเชียงคานก่อนแล้วก็ไปด่านซ้ายแล้วก็จะไปภูเรือ
ภูเรือก่อนแล้วค่อยด้านซ้าย
ดูออกเลยว่าแบบไม่รู้เรื่องอะไรเลย
เออ
ขับอย่างเดียว
โอเคค่ะไปกัน
ก็ go
สิ่งที่กล้องตัวนี้ให้มาอีกอย่างหนึ่งคือถึงแม้ว่ามันจะบางเฉียบแต่มันก็มีกันสั่นในตัวด้วยค่ะ พร้อมเสียงอัจฉริยะที่เราสามารถเลือกได้ว่าจะให้รับเสียงหลังกล้องหน้ากล้องหรือบริเวณโดยรอบค่ะ
เรายังเคยเป็นที่ทำไป
มาดูวิวกันบ้างค่ะ เส้นทางที่เราเลือกมาคืออำเภอสังคมจังหวัดหนองคาย มุ่งหน้าสู่อำเภอปากชมจังหวัดเลย และตอนนี้เราก็ถึงที่อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยแล้วค่ะ ถือว่าขับรถเลียบโขงมาได้เลยทีเดียวค่ะ
เล่าเหตุการณ์ให้ฟังก่อนคือนุชอะจองที่พัก ที่เชียงคานมาแต่ประชากร 88,000 แสนล้านคนมากองอยู่ที่เชียงคานหมดเลยที่พักเต็มหมดจ้ะฉันก็เลยสงสัยว่า เฮ้ยทำไมมันเต็มหมดวะปีใหม่คนไม่ไปที่อื่นกันบ้างเหรอปรากฏว่าฉันเพิ่งเข้าใจแล้วจ้ะมาดูนี่ อ่ะ นี่คือเมืองเชียงคานค่ะ
ตอนนี้ถึงที่ ปั๊ม ไม่รู้เหมือนกัน
อำเภอเมือง
อำเภอเมือง ก็ไม่รู้อีกเหมือนกัน แต่ว่าคนเยอะมากกินกาแฟ แต่ก็ไม่ได้กินเลย
บรรยากาศเที่ยวปีใหม่เป็นไงคะมีอารมณ์แบบหนีสีลมมาเจอสีลมอีกทีหนึ่งนี่
คนเยอะมาก เทศกาลจริงจัง จริงจังเวอร์
ผัดกันขับแล้วนะอันนี้แบบ
อันนี้มาเปลี่ยนกันขับค่ะกำลังจะขึ้น
เปลี่ยนไม้ผัด
ทาง พูดอะไรอะ
ไปภูเรือ
ไปภูเรืออีกแล้วจำไม่เคยได้เลย ไปกัน go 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 go
ความไวในการจับโฟกัสจับภาพขณะเคลื่อนไหวถือว่าไวใช้ได้เลยค่ะ ขับรถชมวิวมาเรื่อยๆ 5 ชั่วโมง เราก็เดินทางมาถึงกันแล้วค่ะ ที่นี่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย
ตอนนี้นะคะนุชแล้วก็น้องเมย์นะคะ เราอยู่กันที่พระธาตุศรีสองรักอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนะคะ ซึ่งเป็นพระธาตุที่ตอนช่วงปีใหม่นุชจะมาสักการะทุกปีนะคะ ก่อนหน้านี้ เรามาด้วยธีม <laughs> ชุดขาว
ขาวเกิน
นะคะขาวขาวเกินขาว
ขาวเกินไป จริงๆเป็นชุด อีกสีหนึ่งแต่ว่า เราต้องให้เกียรติสถานที่ค่ะ มันก็เลยเป็นมาแบบนี้ ขอโทษด้วยนะคะ เหมือนจะไปกันฝนที่ไหน
สมกับมาวัน ที่จริง
ไม่มันมีเสื้อขาวข้างในอยู่
ความจริงแล้วเราว่าจะมาถือศีลไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะ
มาสักการะมาไหว้สักการะขอพรปีใหม่นะคะ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่นะคะ
มาถึงที่นี่ก็บ่ายแล้วนะคะ โหมดที่เราใช้เป็นโหมดอัตโนมัติย้อนแสงค่ะ ด้วยความที่มาในช่วงเทศกาลนะคะ คนก็จะเยอะมาก ที่นี่มีข้อห้ามอยู่ข้อหนึ่งนะคะ ในเรื่องของการแต่งกาย ห้ามแต่งกายด้วยชุดสีแดงนะคะ ขึ้นมาบนพระธาตุแห่งนี้ ก่อนจุดธูปเทียนเราก็จะเดินถือดอกไม้วนรอบพระธาตุ3รอบ เพื่ออธิษฐานแล้วก็ขอพร ให้ประสบความสำเร็จกันก่อนนะคะ อธิษฐานเสร็จแล้วก็มาจุดธูปเทียนแล้วก็แปะแผ่นทององค์พระพุทธรูปค่ะ เราเดินวนรอบองค์พระธาตุเลยค่ะ เพื่อหาแสงที่สวยที่สุด แสง control ยากมาก เพราะแดดสะท้อน มาต่อกันที่อุทยานแห่งชาติภูเรือค่ะ วัตถุประสงค์หลักที่มาที่นี่ก็เพราะว่าพาสปอร์ตอุทยานนั่นเองค่ะ เราต้องการลายเซ็นและตราสแตมป์ มาถึงศูนย์บริการนักท่องเที่ยวแล้วค่ะ ซึ่งในรถนุชกับน้องเมย์เดากันนะคะว่า ตราสัญลักษณ์หรือว่าลายเซ็นของอุทยานแห่งชาติภูเรือจะเป็นรูปอะไร เดาผิดทั้งคู่เลยค่ะ
อันนี้ประทับตาพาสปอร์ตอุทยานแห่งชาติภูเรือแล้วเรียบร้อย ไอ้ที่เราคุยกันมาบนรถอะคือผิดคาดไง ก็คือคุยกับน้องเมย์นะคะว่า เอ๊ะลายเซ็นที่เขาวาดอะจะเป็นสัญลักษณ์อะไรนะ คนหนึงก็บอกว่าอะไรนะ เป็นรูปเรือหรือเปล่า เพราะที่นี่ชื่อภูเรือใช่ไหม อีกคนก็บอกว่าเป็นรูปลูกสนหรือเปล่า แต่ผิดคาดค่ะ อันนี้คือเต่า ปูรู นะคะ เต่าปูรูอันนี้นะคะ เจ้าหน้าที่อุทยานบอกว่าเขาจะอาศัยอยู่ตามน้ำตกบนภูเรือนะคะ ผิดคาดทั้งคู่เดาผิดทั้งคู่เลย ปะค่ะไปยอด
ยอดภูกระดึงเฮ้ย อะไรนะ
ยอดภูเรือ
ใช่ใช่
ยอดภูเรือกันไปปะเอาละกลับมานะกลับมากลับมากลับมานะเมย์นะ
ก่อนแน่ๆนะน้องนะ
บอกตัวเองเถอะ ขึ้นมาเสร็จปุ๊บลมเย็นปะทะหน้าปั๊บ
เย็นมาก
เย็นเย็นจริง ขณะนี้เวลา 10:30
สัมผัสแรกที่มาถึงยอดภูเรือคือ ลมเย็น บรรยากาศเย็นปะทะหน้าเลยค่ะ แล้วก็วิวที่เห็นแบบสวยแบบพาโนรามาแบบนี้ แล้วก็มีเสียงลมปะทะยอดต้นไม้ด้วยค่ะเพื่อนๆ ไม่รอช้าเราก็ทำการเก็บบรรยากาศและภาพถ่ายค่ะ
โยเออเฮลเฮลโยไปไปโยอืมอืมอืม
เล่นกันอยู่พักใหญ่ ก็เตรียมตัวถ่ายรูปค่ะ ดีหน่อยที่แสงมาด้านหน้าพอดี เอาไว้เจอกันใหม่รอบหน้านะคะ สวัสดีปีใหม่เพื่อนๆทุกคนค่ะ